สวัสดีค่ะ Freya FHM Girl Next Door 2015 นะคะ วันนี้เฟย่าก็จะมาตอบคำถามที่ภายในช่วงอาทิตย์นี้มีคนถามเฟย่าบ่อยมากที่สุดก็คือ เฟย่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าดูเปลี่ยนเปลี่ยนไป เอ๊ะไปทำศัลยกรรมมาใหม่หรือเปล่า ก็จะมาตอบว่าช่วงนี้เฟย่าไม่ทำศัลยกรรมอะไรเพิ่มเลยนะคะ แต่ว่าที่เฟย่าไปทำมาก็คือเฟย่าไปสักคิ้ว 6 มิติมาค่ะ ร้านนี้ อันที่จริงแล้วเฟย่าติดตามเพจเขามานานมากแล้ว แต่ว่าก็ไม่มั่นใจว่าจะสักดีไหม เพราะว่ากลัวว่าบางร้านนี่สักแล้วจะทำให้หน้าเราดูไม่สวยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าที่เฟย่าติดตามมาก็คือผลงานพี่เขาสวยมากๆ แล้วเฟย่าก็ได้ไปสักมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลายเส้นก็จะสวยงาม แต่ว่าตอนนี้ก็จะมองไม่เห็นเส้น เพราะว่าเฟย่าเขียนคิ้วนะคะ แต่งหน้า ร้านพี่เขานะคะ พี่คนสักจะชื่อพี่ก๊อฟค่ะ ก็ใจดีมากๆเลย แล้วเขาก็จะสามารถดูว่าหน้าเราควรจะทำคิ้วทรงไหน เฟย่าไม่ได้ทำทรงเกาหลีนะคะ เพราะว่าหน้าไม่เกาหลี เกาเหลาค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ร้านจะอยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ เส้นสงประภาดอนเมืองค่ะ ใกล้ๆบ้านเฟย่าเลย ก็ยังไงถ้าอยากทราบรายละเอียดเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ที่ใต้วิดีโอใน Facebook นะคะ บ๊ายบาย